ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดกับคลิปสนุกๆของแซ่บนัวครัวเจ๊บุ๋มกันทุกคลิปเลยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
มื้อนี้สิพามาเฮ็ดอิหยังจ้ะมื้อนี้พามาเฮ็ดอิหยังจ้ะ
แกงเห็ดจ้า แกงเห็ดสามอย่างล้างสารพิษจ้า
แกงเห็ด
มาชิมมาแซ่บมานัวกันเลยค่ะ
ล้างสารพิษนะคะเนาะ
จ้า
เป็น
ล้างเบิดทุกอย่างค่ะ
ค่ะใส่น้ำยานางแท้ป่ะจ้ะ
ใส่น้ำปลาแดกปลาร้ามีเบิดครบสูตรแกงเล่าวค่ะ
เป็นคลอโรฟิลคลอโรฟิลจากธรรมชาติเนาะค่ะ
ล้างสารพิษนะจ๊ะ
แกงเห็ดเพื่อสุขภาพไปเบิ่งกันเลยจ้ะไปเบิ่งกันป่ะจ้ะ
จ้า เชิญค่ะ ยั่ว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 จ้ายั่วยั่วจ้า
แอมอยู่นั่นน่ะแอมถ่ายรูปอยู่นั่นน่ะ
ยั่วยั่วอยู่นะจ๊ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
ไปแล้วไม่ทัน
ไปเลยนะจ๊ะไปเลยนะจ๊ะจอดซื้อได้นะจ๊ะ เยอะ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 จ้า เยอะจ้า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  เยอะนะจ๊ะ
ทำไมแม่ถ้าวันนี้ไปไม่ได้ฝนมันแม่น้ำมันท่วม
เยอะจ้าเยอะจ้า ท่วมตรงไหนไปถึงไหนแล้ว
พี่บอก ก็ไม่ได้เปิดเสียงโทรศัพท์แล้วไอ้พวกออนไลน์มาตั้งแต่ 10:30เราก็ไม่ได้ดู
อ่า
บ้านมันน้ำท่วมหมดแล้ว
ใช่ มันบอกว่าแม้แต่น้ำก็ไม่เว้นบอก
เออแกเห็นนะพลอย เอออ๋อในไลน์พี่หนุ่มก็มีไลน์เหมือนกันนี่หว่า
มา รังแกเราได้
เออเขาสั่งให้ทุกคนใช่ไหม เรานี่ก็
นี่จ้ายั่ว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 ค่ะยั่ว
เพิ่งจะเปิดเจอ อาเจเม่
แกงเห็ดนะจ๊ะ
เจเม่เพิ่งจะไปไม่สองดูแต่ผัวเลยไม่ได้สนใจ
แกงเห็ดนะจ๊ะดูสาวสวยค่ะ
ผัว คนทักกระดาษเลย
รีวิวค่ะ ร้านนวดค่ะเราเปิดหน้าร้านนวดแล้วนะจ๊ะ นวดบริการได้เหมือนกันนะจ๊ะ สาวสวยๆโอ้ยนี่ไม่ใช่ค่ะ แม่บ้านค่ะ อันนี้ไม่ใช่พนักงานนวดนะจ๊ะแม่บ้าน จ้า
อันนี้แม่บ้านนะจ๊ะไม่ใช่คนสวนที่ไหน
แม่บ้าน เอารีวิวร้านนวดหน่อยนะจ๊ะอ๋ออันนี้แม่บ้านค่ะ นี่พวกคุณจะคุยกันยังไง มาเลยค่ะมาเลยค่ะโอ้นี่เราอยู่กับขายหน้าร้านนวดนะคะเราเปิดนวดแล้วขายไปด้วยค่ะไม่งั้นเอาไม่รอดค่ะตายแง่ๆเลยค่ะ
รถจะอย่าไหลอย่างเดียวนะคะเดี๋ยว
ค่ะ
จะไม่ได้ขายของเลยนะ
ไปค่ะ
เรารถสตาร์ทแล้วก็
เราเอาทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างค่ะ
ตาเนี่ยอุตส่าห์ขอบใจนะเนี่ยมาให้ดูที่ไหนได้เขาได้ไลน์กันหมดแล้ว
เอาทุกอย่างจ้าเราขายแกงหงแกงเห็ด